สวัสดีครับขอต้อนรับสู่แทรกเตอร์โอมครับวันนี้ก็เป็นงานซ่อมกันอีกหนึ่งคลิปนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเริ่มจากถอดเปลี่ยนซีลดุมล้อแล้วก็ถอดเปลี่ยนบูชตัวนี้เปลี่ยนซีลเพลาตั้งนะครับเผื่อใครที่เป็นมือใหม่ก็จะได้ทำกันเองเป็นเลยนะครับ ถ่ายน้ำมันออกทั้งสองข้างเลยนะครับจุดถ่ายก็คือจะอยู่ตรงนี้นะทุกคนไม่ว่าของรุ่น L หรือของรุ่น M นะครับเมื่อเราถ่ายน้ำมันแล้วนะเดี๋ยวเรามาระดมถอดน็อตตรงนี้เลยครับ เมื่อเราถอดน็อตเสร็จแล้วนะทุกคนเราก็เคาะ มาดูข้างในครับนี่ข้างในมีแผ่นชิมหนึ่งตัวนะที่อยู่ตรงนี้นะทุกคนมันก็จะรองอยู่หน้าลูกปืนตรงนี้นะครับนี่จากนั้นนะครับถ้าเราจะถอดเพลาตั้งลงนะครับเราจำเป็นจะต้องถอดลูกหมากคันชักคันส่งนะ จากนั้นนะครับให้เราถอดเพลาตั้งนะก็คือถอดตรงนี้น็อตตัวนี้ครับแล้วเดี๋ยวพอเราคลายน็อตหมดเสื้อตัวนี้มันก็จะหลุดลงไปข้างล่างเลยครับ จากนั้นก็ปล่อยลงมาเลยครับ นี่ครับทุกคนซีลเพลาตั้งจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ข้างบนนี้นะครับตรงนี้เป็นปลอกซีลนะครับส่วนตัวนี้ ยกขึ้นได้เลยทุกคนเห็นไหมไม่มีอะไรเลยครับเนี่ยมันแค่สวมลงไปแบบนี้อึ๊บโอ้หลวมเยอะมาก ไม่รู้เปลี่ยนบูชจะหายหรือเปล่าทุกคน เอาละทุกคนเมื่อถอดเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราเช็คหัวตัวนี้ดูนะครับว่ามันหลวมแค่ไหนนะอันนี้มันก็หลวมนะ ถอดขึ้นมานะครับ นี่ บูชก็หมดนะแล้วก็เราก็จะเห็นรอย ที่มันกินไม่ค่อยเสมอนะ เดี๋ยวเราเอาบูชใหม่นะใส่ลงไปดูกัน โอ้ เห็นช่องว่างไหม เห็นช่องห่างไหมทุกคน
อืมดำไหมเนี่ยไม่ทำปื้อ
นี่ครับถ้าหลวมแบบนี้ต้องพาไปทำโรงกลึงนะทุกคนถึงเราเปลี่ยนบูชใหม่นะทุกคนมันก็ยังหลวมครับเพราะว่ามันถึงอายุการใช้งานแล้วนะแต่ในเมื่อเราลื้อขนาดนี้แล้วเรามาลื้อคานตรงกลางด้วยทุกคนมาดูว่าตุ๊กตาคานหน้าหลังนะครับจะสึกแค่ไหนเผื่อผมจะได้พาไปทำพร้อมกันทีเดียวและจะดูว่างบประมาณในการซ่อมเนี่ยเท่าไหร่นะครับ สวัสดีวันที่2นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มถอดตรงนี้ทุกคนหัวนี้เอาออกไปเลยนะครับไอหัวคอม้าตรงนี้นะครับก็จะจับน็อตไว้5ตัวนะ1 2 3 4แล้วก็5นะครับถอดน็อตออกก่อนเลยครับ เอาละครับเมื่อเราถอดน็อตเสร็จนะครับให้เราออกค้อนนะตีตรงนี้ครับทุกคน มันก็ยกออกมาได้เลยครับทุกคน นี่ครับหัวมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีเวอร์ลิง1ตัวนะครับที่ใส่ไปอยู่ตรงนี้นะทุกคน โอเคทุกคนเราก็ แยกชิ้นส่วนกันได้ประมาณนี้นะครับไปเดี๋ยวเราไปถอดคานล้อหน้ากันต่อครับ ก่อนที่เราจะถอดน็อต4ตัวคานล้อหน้าได้นะครับให้เรามาถอดสายแป๊บพวงมาลัยทั้งสองข้างก่อนนะ นี่ครับจากนั้นใช้ครีมนะครับถอดสายระบายคานหน้านะที่อยู่ข้างบนนี้ครับ จากนั้นก็ระดมถอดน็อตคาน4ตัวได้เลยครับ น็อตแต่ละจุดนะครับมันก็จะเป็นคู่นะตัวเมียตัวผู้นะครับจะเป็นคู่กันแบบนี้เลยเนาะ ซึ่งน็อตตุ๊กตาตัวหน้ากับตัวหลังจะเป็นน็อตเท่ากันหมดเลยนะคน เมื่อเราถอดน็อต4ตัวที่ตุ๊กตาคานหน้าคานหลังหมดแล้วนะครับต่อไปให้เรามาถอดปลอกกลางครับทุกคนตีสลักออกแล้วก็ลูดเพลาไปทางด้านหลัง นี่ต่อไปครับสตาร์ทเครื่อง แล้วกดใบดันหน้าให้ลอยนะครับยกตัวรถขึ้นมาแล้วเดี๋ยวคานล้อหน้าเราก็หาไม้รองไว้ข้างล่างนี่นะเมื่อเรายกตัวรถขึ้นนะครับเดี๋ยวคานล้อหน้ามันก็จะหลุดตั้งอยู่ตรงนี้แหละครับของผมมันยากตรงที่ไอ้ control ใบดันหน้ามันค้ำลอยไม่ได้ทุกคนพอปล่อยแล้วมันหล่นกลับไง อ่ะโอเค เอาละทุกคนเราก็ถอดเรียบร้อยนะครับนี่ตุ๊กตาคานหน้านะเรียบร้อยแล้ว เห็นจาระบีไหมทุกคนไม่เห็นเลยเห็นไหม นี่ เดี๋ยว ซึ่งแน่นอนครับหัวนี้สึกนี่เห็นเลยจากของเดิมเนี่ยหนาแบบนี้นะตอนนี้มันสึกไปแบบนี้แล้วมันก็ถึงอายุการใช้งานแล้วแหละแล้วก็ปลอกหมดนะครับจาระบีหมด ส่วนทางด้านหลัง ข้างหลังยังไม่ค่อยเป็นไรว่ะต่อมาดูดิ นี่ จาระบีก็ไม่เห็นเหมือนกัน ปลอกหมดนะครับปลอกหมดดูตัวเสื้อตัวหัวคาน ต้องกินไปนิดนึงนะทุกคนนี่ ข้างล่าง ก็เป็นร่องหน่อยนะครับแล้วก็ตรงนี้กินไปนิดนึงถอดไปทำดีกว่าทุกคนมันจะมีแหวนรองหน้านี้ด้วยนะ นี่เก็บไว้ดีๆครับแหวนตัวนี้ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราก็ ยกชุดนี้ไปลงกลึงเลยนะครับพาไปทั้งชุดเนี่ยตั้งเนี้ยแล้วก็พาบูทพาอะไรไปลงกลึงแล้วเนาะก็วิธีการถอดคานหน้าก็เนี่ยประมาณนี้นะครับผมว่าทำเองได้นะนี่ผมทำคนเดียวแล้วก็ให้เจ๊มาช่วยนิดนึงเมื่อกี้ตอนค้ำลอยนะ ก็สามารถทำได้ครับทุกคนคนเดียวนะ โอเคครับทุกคนของที่เราจะพาไปลงกลึงก็มีแค่นี้นะครับก็คือทำหัวนี้ใหม่นะ2ตัวแล้วก็ทำหัวตุ๊กตาคานทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับเราจะต้องซื้อบูทพวกนี้ไปให้เขาด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราจะพาไปกลึงเนาะ เนี่ย บูทตุ๊กตาหน้าหลังนะครับเราต้องซื้อไปให้ด้วยเนาะ นี่นะครับผมก็เลือกเป็นของแท้ศูนย์เลยนะครับซึ่งราคาไม่ได้แพงหรอกทุกคน เอาของมา ตั้งไว้ลุกเรียบร้อยทีนี้ก็ แค่รอเวลาทุกคนนะว่าทำเสร็จจะใช้งบไปเท่าไหร่นะครับแหมผมบอกเลยว่ามีหนาวอ่ะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกทุกคนมันถึงอายุการใช้งานแล้วรถผมตั้ง 8,500 ชั่วโมงก็ทำครั้งแรกนะครับก็ถือว่าคุ้มนะก็ถือว่าเราก็ดูแลรักษาดีในระดับหนึ่งเลยนะ 8,500 ชั่วโมง 6 ปีอ่ะถึงทำครั้งหนึ่งนะครับทำครั้งหนึ่งนะเราก็ใช้ได้เป็น 7-8,000 ชั่วโมงอีกกันทุกคนเนาะ อ่ะโอเค เดี๋ยวกลับบ้านเลยครับเอาละครับทุกคนภารกิจสุดท้ายของผมวันนี้นะครับก่อนจะค่ำก็เข้ามาที่ L4708 นะครับซึ่ง รถได้ทำการเจาะหลุมนะทุกคนแปลงนี้ก็ 2,000 หลุมนะครับแปลงนี้ไม่ไถนะทุกคนแต่ก็ดีที่ฝนตกมาให้ครับดินไม่แข็งเท่าไหร่นะ โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวตามต่อในคลิปหน้านะครับว่าค่ากลึงผมจะจบไปเท่าไหร่นะครับแล้ววิธีการประกอบคานหน้านะจะต้องทำยังไงเดี๋ยวตามต่อกันใน EP หน้าเลยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ